น้ำท่วมค่ะ วันนี้มาบ้านย่านะคะ ถนนขาดเลยค่ะ เฮ้ยไหนโชว์สิ เอาถุงไว้ใส่สิถุงเอามาเปล่า เก็บหอยด้วยคิม พี่คิมเก็บหอยด้วยลูก เอารองเท้าน้องขึ้นไปขึ้นรถหน่อยลูก คิม เอารองเท้าน้องขึ้นไปรถก่อน พ่อจะขยับรถไปทางนู้นลูก ที่ชุมพวงนะคะ น้ำท่วมเยอะมากเลย พาเด็กๆมาเล่นน้ำค่ะ แล้วก็มาเก็บหอย อันนี้ถนนนะคะ น้ำเซาะพังเลยค่ะ
น้ำมันถึงนี่ตัวนี้จะสูงวะ เออหอยหอย เก็บเก็บเอา มันก็เอามันจะมีเสียง
ถือไว้ก่อนลูก ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน แต่หน้าหนุนหน้าเดินไปหาพี่ไอพี่เอิญหน่อยลูก ค่อยๆเดินลูกระวังลื่นค่ะ จ้า นัดระวังนะลูก นี่นี่นั่งตรงนี้นะกับผักบุ้งนั่งเล่นตรงนี้ค่ะ ตรงน้ำไหลนี่ค่ะ นั่งตรงนี้แหละผักบุ้งนั่งตรงนี้กับน้องนาฏค่ะ
เต็มเลย ไม่เห็นใจหนึ่งด้วย ปวดปุ๊บ
อ่า นั่งตรงนี้แหละลูกนั่งตรงนี้แหละ
โอ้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 แม่ครับมันลึกนะโอ้เยอะลึก ลงไปแล้วขา
น้ำไหลแรงมากเลยค่ะ
ไป
ตรงนี้มันเป็นส่วนของถนนนะคะ แต่ว่าน้ำเซาะ สองสาว อันนั้นก็หลานสาวค่ะ ถ่ายรูปสวยๆ
เออถอดแมสได้แล้วลืม มามาที่ลูก
คิมที่เขากั้นไว้ไม่ต้องออกไปลูก
ถ้ามาเล่นอะไรเนี่ยทำไมคือบ้าแท้
อะไรโอ้ เทปลองหาหอยที่มีหอย รองเท้าหลุดโอ้น้ำอะไรมันแรงจังมันดึงรองเท้าหลุดเลย น้ำแรงมากดึงรองเท้าหลุดเลย
นี่นะ เฮ้ยเอารองเท้าน้องขวาละ
เก็บรองเท้าให้น้องหน่อยเร็ว
ถอดออกแล้วก็เลยว่า
เดินยากมาก
คิมก็เอามาไว้ข้างบนนี่รองเท้าอ่ะ
เอาโทรศัพท์มา
เอื้อ
โอ้ โคตรทำอะไร
ครับครับครับ
เก่งหลุด เลอะเลอะครับขามันโดนดูดแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย
ใช้เสื้อกันหนาวอีกไหม
ฮะ เราต้องตอบว่า
ฝากฝากของพี่คิมไปด้วยลูก หนุนหนุนข้างหนึ่งนั่นนะข้างหนึ่ง
หารองเท้าวางไว้ก่อน
<laughs>
ว้ายไม่จมลงมาเฮ้ยมันมีลึกที่เราเออเราจะเดินไปเลยอยากให้เตือนเดินทีเดียวปุ๊บลงไปทั้งตัวเลย
ตรงนี้เป็นถนนนะคะ ที่น้ำไหลแรงๆนี่คือถนนนะคะ น้ำมันท่วมมันไหลลงมาจากด้านนู้นค่ะ ไม่ไม่อันตรายนะคะ เด็กๆเล่นได้เพราะว่าเป็นส่วนของถนนค่ะ เลยที่เขากั้นนี้ลงไปค่ะ ถึงจะเป็นอ่า ถึงจะเป็นเขตที่อันตรายนะคะ ส่วนที่แม่นุชกับเด็กๆยืนอยู่นี่คืออ่าส่วนของถนนค่ะ
เราเจออะไร
ก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ วันนี้น้ำใสมากเลยค่ะ ไหน เอาคุณไม่เอาคนอออกเลย นั่นนะ <laughs> หอย ขอเวลาเก็บหอยก่อนนะคะ